เกิดประสบการณ์ตรงเมื่อแบบหลายปีที่แล้วมากๆที่จะทำให้น้องขาวเนี่ยแล้วก็เนียนเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอีฉันอีกแล้วนะคะก็วันนี้ก็คือตามชื่อคลิปเลยนะวันนี้ก็จะมาบอกห้าวิธีดูแลใต้วงแขนของเราให้ขาวนะคะไม่เป็นหนังไก่ใดๆเลยมาดูว่ามีวิธีอะไรกันบ้างนะคะไปดูวิธีแรกกัน
Three thousand years later.
วิธีแรกนะทุกคนข้อหนึ่งคือเราจะต้องหลีกเลี่ยงการถอนขนแรงๆแบบดึงอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่จะทำให้น้องขาวเนี่ยแล้วก็เนียนเนี่ยเราจะต้องไม่มีหนังไก่ใช่ไหมเพราะหนังไก่เป็นสิ่งที่แบบทุกคนไม่โอเคและเราก็ไม่โอเค ก็คือถ้าการที่มันจะมีหนังไก่ได้เนี่ยคือเราจะต้องถอนหรือก็หรือว่าเราจะแว็กซ์แบบแรงแว็กอะมันเนียนก็จริงตอนแรกแต่ว่าพอเราแว็กซ์ไปเรื่อยๆอะมันจะทำให้เกิดขนคุดขึ้นด้วยทุกคนซึ่งถ้าขนคุดขึ้นอะมันก็จะเป็นแบบเหมือนเข้าใจคำว่าขนคุดปะมันก็จะเหมือนแบบขนที่ไม่สามารถขึ้นออกมาได้มันก็ทำให้เกิดหนังไก่ถอนก็มันเหมือนเวลาเราถอนใช่ปะมันก็จะเป็นดึงตุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผิวหนังข้างในมันเริกขึ้นมาได้แล้วมันก็จะเป็นหนังไก่แกอันนี้เกิดประสบการณ์ตรงเมื่อแบบหลายปีที่แล้วมากๆแต่ทางออกที่ดีที่สุดของเบลนะคะคือเบลเลเซอร์เอาเลเซอร์จากคือแบบนี่ไม่ได้สปอนนะคือมันดีงามมากทุกคนคือเลเซอร์แล้วมันก็แบบขนมันจะขึ้นน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราเลเซอร์ทุกเดือนใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นแบบไม่ต้องเลเซอร์อีกเลยเพราะว่าเราเลเซอร์มาครบคอร์สเขาแล้วก็หนังไก่อะไม่มีแน่ๆเพราะว่าตุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปถอนอะไรมันถูกปะล่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อสองก็คือว่าเราไม่ควรทำรุนแรงกับน้องจักของเราเกินไปค่ะเพราะว่าไงเพราะว่าจริงๆแล้วว่าผิวตรงจักแร้เนี่ยทุกคนมันบอบบางมากนะมันแบบ มันเป็นผิวที่แบบถ้าทุกคนรู้ว่ามันจะมีความแบบ มันยืดหยุ่นแล้วก็บอบบางอ่ะเออถ้าเราอาบน้ำแล้วเราแบบถูน้องแรงๆหรือว่าบางคนซื้อสครับมาสครับผิวอะแล้วบางทีอะสครับผิวกายโอเคผิวกายมันมีความแบบหนาแล้วก็หนากว่าจักแร้เราอะทุกคนถ้าเราเอาที่สครับผิวกายมาถูจักแร้เราแรงๆเพื่อคิดว่ามันจะขาวขึ้นอะมันจะทำให้น้องแบบเกิดการระคายเคืองแล้วก็แบบเสียดสีนะคะแล้วมันก็ทำให้แบบน้องคล้ำเอาได้นะคะเพราะฉะนั้นอะเวลาเราอาบน้ำเงี้ยเราสามารถสครับได้นะแต่ว่าเราสครับเบาๆแล้วก็อย่าสครับบ่อยเกินไปนะคะถ้าสครับบ่อยเกินไปมันก็ทำให้น้องแบบเสียดสีบ่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดการคล้ำอ่านี่คือวิธีการข้อที่สองละต่อไปไปดูข้อที่สามกันดีกว่าอ่าหลังจากที่เราบอกวิธีสองข้อแรกไปนะคะมันก็เป็นวิธีการที่ถนอมน้องให้น้องแบบ ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่เป็นหนังไก่ยังไม่คล้ำนะคะแต่ว่าเบลมีเคล็ดลับมาบอกทุกคนนี่นะคะก็คือเป็นเคล็ดลับของเบลก็คือเป็นครีมทารักแร้สูตรคลินิกชื่อดังเลยทุกคนอันนี้นะคะเป็นของกังนัมคลินิกนะคะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือกังนัมคลินิกอะเขาแบบดังเรื่องแบบพวกรักแร้การเลเซอร์ขนอะไรใดๆอยู่แล้วแต่ว่าเขาทำ product ออกมานะคะเป็นแบบตอบโจทย์คนที่แบบกังวลแล้วก็อยากทำให้รักแร้ของเรานี่ขาวแล้วก็ครีมเนี้ยนะทุกคนคลินิกเขาวางขายมาแบบ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะคือนานมากนานกว่าก่อนที่ฉันจะเลเซอร์ขนอีกอะทุกคนเดี๋ยวให้ดูข้างในคือ packaging แบบสีจึ้งมากอันนี้เป็น best seller ของทางคลินิกเลยนะคะทุกคนให้ดูค่ะอ่าเราจะให้ดู อ๋อแล้วก็จะบอกว่าคนท้องใช้ได้ด้วยนะทุกคน คือมันปลอดภัยขนาดแบบคนท้องสามารถใช้ได้นะคะอ่านี่จะบอกว่าแล้วเขาเคลมด้วยนะทุกคนว่าถ้าใครแพ้นะคะเขาจะคืนเงินเต็มจำนวนเลยเออเพราะฉะนั้นมันก็เออทำให้เรามั่นใจมากขึ้นป่าว่าแบบเออเราใช้แล้วเราแบบจะปลอดภัยแล้วถ้าแพ้แล้วเขาก็คืนเงินเรากี้ไปแอบอ่านมานะคะเขาบอกว่าถ้าตรวจเจอสารอันตรายนะทางร้านทางคลินิกนะคะเขาจะยินดีคืนเงินสิบเท่าเลยทุกคน ทุกคนดู texture น้องเขานะเดี๋ยวเบลจะบีบออกมา แอะ นี่มันจะเป็นครีมสี ขาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะทาให้ดูเห็นปะแล้วน้องก็จะซึมเข้าไปผิวจักแร้เราเร็วมากนะนี่ให้ดู นี่อุ๊ยกลิ่นคือแบบเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะทุกคนก็คือน้องเขาจะแบบคือจริงๆอะเบลไม่ชอบกลิ่นที่มันฉุนแรงเกิน เอยแล้วแบบรู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวเร็วมากอันนี้นะคะเขาบอกว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะให้กับผิวใต้วงแขนเราเลยทาไปเรื่อยๆนะคะกลิ่นตัวเราก็จะลดลงสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวนะคะแล้วก็จะลดเหงื่อด้วยถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะคะตุ่มหนังไก่ที่ทุกคนมีเพื่อนๆมันก็จะแบบตื้นขึ้นด้วยแล้วก็แล้วนอกจากทาที่จักแร้ได้ทุกคนเราสามารถทาบริเวณอื่นได้ด้วยที่แบบเราเห็นว่ามันคล้ำเช่นแบบใต้ศอกอย่างเงี้ยหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะทาให้หมดเลยนะคะ คือจริงๆเบลเป็นคนศอกด้านมากเลยทุกคนเพราะว่าแบบเข่าด้วยตอนเด็กๆอะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนไงแล้วแบบครูอะชอบสั่งให้คุกเข่าคุกเข่าเป็นชั่วโมงเข่าก็จะค่อนข้างแบบด้านๆนิดนึงอันนี้ก็ค่ะก็ช่วยได้อ๋อแล้วก็วิธีใช้นะคะนอกจากที่ทาอะไรพวกนี้เสร็จอะคือเราสามารถใช้แทนโรลออนได้เลยนะทุกคนสมมติว่าตื่นเช้ามาแบบโอเคจะออกไปข้างนอกก็โอเคบำรุงบำรุงแล้วก็ออกข้างนอกได้เลยถ้าใครสนใจนะคะก็สั่งซื้อกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเบลจะใส่ลิงก์ description ไว้ข้างล่างเลยก็กดสั่งซื้อแล้วก็ ตอนนี้เขามีขายที่กังนัมคลินิกทุกสาขาแล้วก็ใน Shopee ก็มีด้วยนะคะทุกคนนี่ ไปตำแม่ไปตำแล้วเราก็ไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าข้อสี่ว่าเคล็ดลับต่อไปมันคืออะไรนะคะไป
Three thousand years later.
อ่ะข้อสี่นะคะก็ว่าในเรื่องถึงความสะอาดใช่ไหมความสะอาดก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ถ้าเราแบบไม่อาบน้ำอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการสะสมหมักหมมของแบคทีเรียใต้จุดที่เราแบบเช่นอย่างเงี้ยจักแร้เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็แนะนำให้ทำความสะอาดน้องเขาบ่อยๆเช่นอาบน้ำเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอยู่เมืองไทยส่วนใหญ่คนไทยเขาจะอาบน้ำเช้าเย็นกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเมืองนอกบางทีอากาศหนาวหน้าหนาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้อาบทุกวันหรือไม่ได้อาบเช้าเย็นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความเหมาะสมของสภาพอากาศแต่ส่วนใหญ่คือเบลอาบน้ำเช้าเย็นถ้าอยู่เมืองไทยนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ล้างน้องให้สะอาดๆนะคะจะได้ไม่มีแบคทีเรียข้อห้ามาถึงข้อสุดท้ายแล้วทุกคนข้อสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของเสื้อผ้านะนี่จะบอกว่าเสื้อผ้าก็สำคัญแบบเนื้อผ้าใดๆอะไรอย่างเงี้ยคือเคยเห็นแบบเนื้อผ้าที่มันสากๆแล้วเมื่อเวลาเราเดินมันจะเสียดสีจักแร้เราใช่ไหมอันนั้นถ้าเราใส่บ่อยๆมันจะทำให้เกิดแรงเสียดสีแล้วจักเรามันก็จะคล้ำขึ้นได้นะทุกคนเราก็เลือกเสื้อผ้าดีๆแล้วก็ วันไหนที่รู้ว่าจะใส่เสื้ออะไรคือจริงๆใส่ไม่บ่อยมันก็ไม่เป็นหรอกแต่ว่าถ้าเราแบบเสียดสีบ่อยๆอ่ะจักแร้เราก็คล้ำแล้วก็ไม่ขาวได้ก็ดำได้เพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็คือห้าวิธีนะคะทำให้รักแร้ของเราขาวขึ้นไม่เป็นหนังไก่แล้วก็ไม่เป็นแบบตุ่มๆขนคุดใดๆนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย